วันนี้มาเล่นเกม อาร์ โอ วี เช่นเคย เหมือนเดิมแต่ Butterfly Sweet kk ในชื่อ ในชื่อ Sweet โอ้ย ในชื่อ Sweet kk ชื่อช่องใน YouTube ด้วย Sweet kk ก็เปลี่ยนช่องมาเรื่อยๆ เพื่อนเพื่อนพี่ช่องชื่อช่อง Sweet เอส เอส นะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับช่องเพื่อนพี่ด้วยนะ เขาแบบ ลงคลิปแค่หนึ่งคลิปแต่ว่าก็มีประโยชน์นะ อืม พี่ขี้เกียจ ยู เอ็น เอฟ เค ค่ะน้องๆอยากให้พี่ เอ็น เอฟ เค ขี้เกียจ พี่ไม่อยากไป เอ้ย ทีมเราก็แรงเยอะอยู่นะ มีแค่ตัวเดียว
Welcome to Arena of Valor.
อันนี้เป็นคนชื่อว่าทริกซี่ป่ะ
Prepare to engage.
อืม
It's over. Time to die.
โอ้ย งั้นแหละเพื่อน เรามาไปตรงนั้นด้วยนะ เออ สุดยอด ก็คือขี้เกียจฮิว ไม่ยังไงมันก็เฮลได้อยู่แล้วในเมื่อไม่มีเธอ
One knife? I can't work like this.
บุกบ้าบอเลยวะ ไม่เคยได้ยินเลย บุกมันมาใหม่แล้ว เธอมันมันมาใหม่แล้ว
It's over. Time to die.
ฉันไม่เกี่ยวเช็คฟาร์มป่าฉันไม่เกี่ยว อย่ามายุ่ง ว่ายุ่งแล้วยุ่งไปก็ไม่มีเหตุผลสำหรับฉัน มุกอะไรวะ ตกลง ตกลงเลิกเล่นมุกจาก ที่เถอะพี่
Never see it coming.
ลองใช่ไหม
An enemy has been defeated.
โอเค นี่ฉันก็อยู่ได้อยู่แล้ว
An ally has been defeated.
ในเมื่อไม่มีเธอ อ๋อโอเคโอเค
Dragon
ก็คนมันอยากเล่น
Over.
อุ๊ยอุ๊ยไปเรียนบดีกว่า
Time to die.
ไม่ไปเรียนไหนแล้ว ขี้เกียจช่วยคน ไม่มีใครรู้ช่องพี่นะ โอ๊ย
I am a blade.
อ้าวโหมันหนีไปก่อนอีอี อี มันหนี ไอ้เหี้ยมัน
An enemy has been defeated.
หนีไปไหนวะไอ้สัส
You never see it coming.
ก็ไม่เห็นเจอมันเลยสัส นี่ไงสัสกูไม่ให้มึงกลับหรอกไอ้เหี้ย มึงห้ามกลับนะเว้ย กูมารออยู่เนี่ย อุ้ย มึงอย่าเพิ่งกลับนะเว้ย
Just one knife? I can't work like this.
นี่พอตัดศัตรูแบบเท่ อันที่จริง มันก็ไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นก็ได้ มันดูยากเกินไป นี่คุณมันต้องเซอร์ไพรส์ เออเจ็บ
Your team has destroyed a tower.
อื ม ไอ้นั่นรู้สึกว่ามันเจอ
Death. You never see it coming. Hush now. I am.
An enemy has been defeated.
กันเลยดิ เอาเพื่อนหนีทำเพื่ออะไร ไอ้เพื่อน เออ เลนกลางไม่มีประโยชน์เป็นเลนล่างแล้ว ไม่มีประโยชน์
I am a shadow.
ไม่ต้องเปิดไมค์ก็รู้แล้ว ทุกคนก็รู้แล้วว่าผมคือใครเขาไม่ต้องเปิดไมค์ เออ บางคนรู้ บางคนไม่รู้อยู่หรอกเนาะ อืมก็มาดิ ก็มาดิสัตว์ก็ไม่กลัวหรอกเนี่ย ก็มาดิ ไอ้ทหารอยู่ไหนวะ เฮ้ย มาดิ
Death. You never see it coming.
โอ้ย นอนไม่มานอนกลัว มาเลยทหารที่ฉันฝึกมาเป็นปี
Pursue the enemy only. Your team has destroyed a tower.
เอเพื่อนได้
It's over. I am the blade.
เอ้ย โอ้โห ทำไมหลบทุกทีโดนทุกดอก ว่ายังไงดอกหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรล้ำค่ากับฉันหรอก เป็นแค่ดอกหมวดหนึ่งไม่ใช่ดอกไม้
An enemy has been defeated.
เพราะว่าฉันไม่ใช่ชอบดอก เพราะว่า กูไม่ชอบอีดอกไอ้สัตว์
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เพราะว่าไม่ชอบอยู่แล้วอีดอก
Double kill.
ดอกอะไรแย่ที่สุดก็อีดอกไงไม่ใช่ดอกกุหลาบเพราะดอกกุหลาบมันทำร้ายใจถ้าจะทำร้ายกว่านี้อีกพูดกับผมได้ไหมครับอีดอก เออ คนดูไม่อยากพูดหรอก ไอ้เหี้ย
Death, you never see it coming.
เพื่อนช่วยกูด้วยดีสัตว์ตอนเดี๋ยวกูช่วย กูฟาร์มป่าเว้ย เฮ้ย กูฟาร์มป่านะเฟ้ย กูจะเอาอะไรไปฮีวะ เออ มึงก็เหมือนกันเหรอ เออ กูขอโทษ
Required.
เอ๊ะ คำนี้มีเก็บคำหยาบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันสองพันสองหมื่นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ โอ้โห เพื่อนไม่โดนได้ไงวะ ไปช่วยเล่นทำกันดีกว่า
It's over. Time to die.
โอ้ย ช่วยหน่อย โอ้ย
You have been defeated.
เจ็บนะ รู้ไหมว่าฉันเจ็บ โอ้ย เพื่อนหนีได้หนีไปเลย สัตว์มึงมันมันมาส่งตัวกูไม่น่าไปบุกก่อนเลย เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ไปก่อนวะ โหเพื่อนอะกระจอกจริงๆ โดนดักแล้ว
Shut down.
โอ้ที่พูดว่ากระจอกเพราะโดนดักนี่แหละ ทำไมนี่มันมาดักเพื่อนกูวะ
An enemy has been defeated.
ไม่ รู้จักคำว่า มันไม่รู้จัก มันก็เลยทำตัวไม่ถูกค่ะเพื่อนกู ฆ่าไปทำเพื่อนหรือว่าเพื่อนกูทำอะไรผิด เออศัตรูมันต้องฆ่ากันอยู่แล้ว ไม่ฆ่าไม่ได้ จริงไม่สาบ โอ้ยมันตกใจกูว่ะ
An enemy has been defeated.
เออกูไม่มาโผล่เลยนี้ก็ได้ ให้มึงไปทำป้อมกูตามสบายเลย พี่ไม่ได้ไม่ใช่แบบดี ไม่ใช่พี่แบบกลัวให้แพ้หรอกนะ
Your team has destroyed a tower.
แต่พี่ก็กลัวแพ้อยู่หรอก
It's over.
ไม่ได้ทำไม่ได้
Time to die. I am
An enemy has been defeated.
มาหมิวดิ สักหนึ่ง
You have defeated an enemy.
มาดิ มาเหรอ
Ultimate.
เพื่อมาเลนนี้ทำไม เลนนี้ดี
Your team has destroyed a tower.
ไหน
Death, you never see. I'm ready for you.
มันได้เยอะดีก็เลยจะฆ่าตัวนี้ให้ก่อน มันได้เลือดเพิ่มเยอะ
Shut down.
โอ๊ย ทำไมต้องฆ่าด้วย
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
Quad kill.
เออ เพิ่งได้ครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ได้มาสองสามครั้ง
No one left alive.
เฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้คลิปตอนนั้นตอนนั้นเล่นกับพ่อ เพราะว่าพ่อแบบ ใจเกเรก็เลยขี้เกียจอัด ใจขี้เกียจอัดเพราะใจเกเร
Has destroyed a tower.
ขี้เกียจอัดตอนที่พ่อเล่นมันเพราะว่ามันใจเกเร
Ultimate.
เพื่อนน่ะเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยดิ
No one left alive.
An enemy has been defeated.
โอ้
Eight.
มาช่วย
Legendary. Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันต้องมากันเป็นกลุ่มด้วยวะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เพื่อนจะไปทำไมพวกเราชนะ อ้าว
Victory!
มันกลับมาแบบตอนนี้ เอ้ย เห็นไหม พี MVP ทำไมบวกน้อยจังวะ เออบวกน้อย โอ้โห กดไลค์ด้วย นี่แม่ป้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปต่อในคลิปนี้มีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโปรดอย่าไปทำตามนะบ๊ายบาย